สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวประจำตัวตนดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์ค่ะ แต่เนื่องจากดาวพระจันทร์มีการโคจร 2 วันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี ในที่นี้ดิฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินในการพยากรณ์แทนนะคะ ดาวพฤหัสแน่นอนว่ายังคงทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนาของท่านนะคะ ได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร และยังคงมีการโคจรพักองศาถอยหลังไปจนถึงช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ อยู่ในภพลาภะกุมร่วมมฤตยู เพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมากุมอยู่ในภพเรือนนี้สิ่งต่างๆ จะเกิดเกี่ยวข้องกับลาภผลประโยชน์ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่ได้เจอมิตรสหายนะคะ ได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆ ได้เจอกัลยาณมิตร ได้มีเพื่อนสนิท ได้มีเพื่อนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าอาจมีเกณฑ์ที่เพื่อนฝูงชักชวนในเรื่องของการทำกิจกรรมบางอย่าง แน่นอนว่าดาวพฤหัสมีการโคจรถอยหลังมาค่อนข้างนานนะคะ รวมแล้วจากที่ผ่านมา 133 วันไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ และจะมีการมนหยุดนิ่งเพื่อเซตตัว เพราะนั้นใครที่มีโปรเจกต์ต่างๆที่จะทำเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวสุภะของท่าน สุภะคือการช่วยเหลือ การได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าการทำการสาธารณกุศลต่างๆ หรือการเดินทางไปต่างประเทศ การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จต่างๆ มักจะเกิดขึ้น มักจะเกิดเป็นลาภผลกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะและดาวพฤหัสมี2บ้าน นอกจากเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วย อริลาภะในที่นี้ก่อนประสบความสำเร็จก่อนจะได้ชื่อเสียงมาจะต้องพบเจอกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องของการที่จะต้องต่อสู้กับเรื่องการแข่งขันต่างๆนะคะ หรือบางคนค่ะ ถ้ามีการสอบการแข่งขันต่างๆ หรือทำงานร่วมกับคู่แข่งบริษัทคู่แข่งทำงานกับศัตรูแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับในเรื่องของชื่อเสียง หรือในภายหลังศัตรูคู่แข่งนั้นจะกลายมาเป็นมิตรกับตัวท่านนะคะ ในลักษณะที่อริมาอยู่ในภพลาภะ ก็จะเป็นด้านดีของดาวสุภเคราะห์ของดาวพฤหัสซึ่งได้มาตรฐานดาวที่ได้กำลังดีสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และจะมีดาวที่เล็งกับลัคนาของท่านซึ่งจะส่งผลมายังตัวท่านด้วยเช่นกันค่ะ ในช่วงวันที่1ถึง13 ดาวอาทิตย์เล็งมายังลัคนา อาทิตย์หมายถึงพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความร้อนเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์ เล็งมายังตัวของท่านก็อาจจะทำให้เกิดภาวะความใจร้อนเกิดขึ้นได้ แต่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักร เพราะฉะนั้นอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงิน การเงินมาอยู่ในภพปัตตนินะคะในช่วงรอบระยะเวลานี้ ใครที่รอคอยเรื่องของการเงินจากธุรกรรม ธุรกิจคู่ค้าคู่หุ้นส่วน ใครรอคอยเงินบางอย่างจากคู่ครองคนรักนะคะ หรือบางคนค่ะมีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามา ในลักษณะแบบนี้นะคะรอคอยเงินอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมาในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และช่วงต้นเดือนนะคะ 1-5 พระพุธก็กุมร่วมด้วยอาทิตย์และพุธเป็นดาวคู่วางแผนบางอย่าง บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทาง บางคนมีเกณฑ์ของการที่เพื่อนฝูงมาหา มีเกณฑ์ของคนที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามเดินทางเข้ามาหานะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการเงินก็เกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ เนื่องจากกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินนั่นเอง ก็ถือว่าการเงินช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น ค่อนข้างมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูดาวการเงินอีกครั้งหนึ่งคือดาวอาทิตย์ หลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ อาทิตย์ยกมาเล็งนะคะ เรียกว่าเล็งกับเจ้าเรือน เล็งกับเจ้าบ้าน เพราะนั้นอาทิตย์ได้ตำแหน่งประ ซึ่งหมายถึงดาวอ่อนกำลัง นะคะ อาทิตย์มาอยู่ในภพมรณะแบบนี้มีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของการเดินทางนะคะ เรื่องของการบูรณะซ่อมแซม หรือเรื่องของการอาจจะต้องซ่อมรีโนเวทบ้านลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านค่ะ และดาวอาทิตย์จุดนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าประอยู่ในภพมรณะ สิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสียหาย เมื่อดาวที่เป็นประก็อาจจะมีเรื่องเสียหายเกี่ยวข้องกับเรื่องคนอื่น แต่เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ จะไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงมากนัก มักจะเป็นลักษณะที่ถ้าท่านเอาตัวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น ก็อาจจะได้พบเจอกับเรื่องของการที่จะต้องสูญเสียเงินได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะและดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่แล้ว เสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิมรณะ มีเหตุสูญเสียการเงินในเรื่องของการทำธุรกรรมบางอย่าง บางคนมีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของคู่ครองคนรัก คู่ค้า คู่หุ้นส่วนนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำสัญญา พันธสัญญาธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำร่วมการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆแต่เสาร์และดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะ มาอยู่ในภพมรณะก็ต้องบอกว่าหากมีเรื่องของการทำธุรกิจ มีเรื่องของการโฟกัสไปเรื่องของการเงิน หรือมีเหตุบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องการหารายได้ ท่านมักจะหาได้ดีกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลแดนไกล โซเชียลออนไลน์ต่างๆ หรือการเดินทางของท่านนำมาซึ่งเรื่องของการเงินนะคะ การปรับตัวในช่วงรอบระยะเวลานี้มักจะเกิดขึ้น บางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายสุขภาพต่างๆ หรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หากท่านรู้จักปรับตัวในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะส่วนดาวพระพุธซึ่งยกมากุมร่วมกันในวันที่ 5 จนถึงวันที่ 27 จุดนี้ ดาวพระพุธมาอยู่ในภพมรณะ พุธเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะ บ่งบอกได้ชัดว่าช่วงรอบระยะเวลานี้มีการติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนในแดนไกล หรือมีการเดินทางระยะใกล้ระยะไกลเกิดขึ้น มีเพื่อนก็ต้องคบเพื่อนในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลก็ดีนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเพื่อนทางไกล เพื่อนที่อาจจะเป็นลักษณะของการติดต่อกันทางแชทลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดดีเนื่องจากดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะมรณะในจุดนี้ ก็จะเป็นจุดที่จะทำให้ได้พบเจอกับเรื่องของเพื่อนในลักษณะของการที่อยู่ห่างไกลกัน ต้องห่างเหินกัน หรือเจอเพื่อนแล้วต้องเดินทางลักษณะแบบนี้นะคะ ความหมายค่อนข้างจะมีความซับซ้อนสำหรับดาวพระพุธนะคะ และดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศมรณะแสดงว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายสำหรับตัวท่านรอบระยะเวลานี้ท่านจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ท่านจะมีเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์เกี่ยวข้องกับเรื่องความลับต่างๆเกิดขึ้น ทีนี้ในภพวินาศของท่านมีดาวอังคารกุมอยู่ ดาวอังคารของชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นเจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งกัมมะในที่นี้หมายถึงการงาน การงานมาอยู่ในภพวินาศหมายถึงยังไง ลักษณะแบบนี้นะคะต้องบอกว่าจะมีการปรับระบบต่างๆเกี่ยวข้องกับการงาน บางคนถ้าพื้นดวงชะตาเรื่องการงานไม่ดีรอบระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ตกงานได้ มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน หรือมีเกณฑ์เบื่อหน่ายกับเรื่องของการงาน ภาวะอารมณ์ช่วงรอบระยะเวลานี้มีเรื่องของความใจร้อน มีเรื่องของการอยากเปลี่ยนอยากปรับเข้ามาเกิดขึ้นได้นะคะแต่ทีนี้ลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกท่านว่าให้ท่านรู้จักในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโอนอ่อนผ่อนตาม สิ่งใดยืดหยุ่นได้ก็คือให้ท่านยืดหยุ่นไปในเรื่องของการงานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าจะมีการปรับระบบในเรื่องของสถานที่ทำงาน มีการเปลี่ยนหรือว่าอาจจะมีการเพิ่มหน้างานบางอย่างเข้ามา มีการปรับท่านให้ไปทำงานบางอย่างที่ท่านไม่ถนัดหรืออาจจะมีใครที่เข้ามาร่วมงานกับท่าน คนในแดนไกล ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับห้องลับห้องแลบต่างๆ หรือว่าสื่อสารมวลชนต่างๆ เกี่ยวข้องกับการเดินทางทางไกลสื่อโซเชียลออนไลน์ รอบระยะเวลานี้ค่ะ จะสามารถทำได้ดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นี้ค่ะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูในภพสุภะของท่าน ภพสุภะหมายถึงความสำเร็จความเจริญความดีงาม การได้รับความช่วยเหลือ หมายถึงเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับผู้บัญชาการก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อของท่านก็ได้นะคะ การเดินทางไกลไปต่างประเทศต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสช่วงครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าเริ่มเซตตัวกำลังจะมีการขยับเดินหน้าแล้วนะคะ เพราะนั้นในภพสุภะของท่านมีดาวพระราหูกุมอยู่ ราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะ มีการเปลี่ยนแปลงการปรับการเดินทางนะคะ หรือบางคนค่ะ อาจจะมีการลุกขึ้นมาปรับเรื่องของ การใช้ชีวิตปรับแผนการต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะปรับในเรื่องของโหมดการใช้ชีวิตเกี่ยวกับตัวท่าน ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นก็ถือว่าดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ มรณะในที่นี้ต้องบอกว่าหากท่านใดยังอยู่กับที่ไม่มีเรื่องการเดินทางไม่เป็นไรค่ะแต่ท่านจะมีเรื่องของการนำสิ่งเก่าๆขึ้นมานะคะนำมาปัดฝุ่นใหม่นำมาทำใหม่ มรณะในที่นี้หมายถึงสิ่งเก่าเรื่องเก่า สินค้าเก่าก็ได้ มาทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ และในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ มรณะสุภะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะอะไร เพราะว่าหลังจาก 27 ไป ซึ่งท่านจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ดาวพระพุธยกมากุมร่วม 27 กุมภาพันธ์ พุธได้ตำแหน่งประตำแหน่งนิดอ่อนกำลังนะคะ เพราะนั้นดาวพระพุธเป็นดาวสัจชะ ระวังการสื่อสาร ระวังคำพูดจะมีปัญหาผิดใจกับผู้ใหญ่กับเจ้านายกับคุณพ่อนะคะ หรือบางคนค่ะเอกสารสัญญาบางอย่างที่รอคอยจะมีการล่าช้าออกไป หลังจากช่วงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะเพราะนั้นลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดปัญหากับท่านได้ เพราะพุธก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศสุภะอาจเกิดเหตุความเครียด เกิดความลับบางอย่างนะคะ หรือเกิดเรื่องของการทะเลาะวิวาท ระวังเรื่องของคดีความ ระวังภาวะอารมณ์คำพูดการสื่อสารทั้งท่านและคนที่ได้พบเจอ เพราะนั้นอะไรที่เลี่ยงได้รอบระยะเวลานี้กัดปากตัวเองได้ทำเข้าไว้นะคะ ระมัดระวังมากๆในจุดนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะทีนี้ดาวพระศุกร์นะคะมาแข็งแรงอยู่ในภพสุภะของท่าน ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดอยู่ในราศีมีน ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำกุมร่วมพุธธาตุน้ำนะคะ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียบ้างในบางจุด แต่เมื่อดาวศุกร์แข็งแรงศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไร ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะสุภะ แต่ก็ยังมีดาวเสียอยู่เพราะนั้นในลักษณะนี้ท่านจะต้องพึงระวังและจำไว้เสมอว่าผลประโยชน์เกิดขึ้นสูงสุดในเรื่องความสำเร็จ การเข้าไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ หรืออะไรที่ท่านรอคอยอยู่ รอคอยวีซ่าการเดินทาง รอคอยเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้สูง แต่ท่านต้องระมัดระวัง เมื่อมีพุธกุมร่วมกับราหูช่วงปลายเดือนไปแล้ว จะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างนะคะ พลิกผันดวงชะตาได้ เนื่องจากพุธก็เป็นเจ้าเรือนวินาศ เพราะนั้นถ้าท่านระมัดระวังจุดนี้ได้ ดาวศุกร์เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ได้ตำแหน่งอุดก็จะสามารถที่จะพยุงดาวพระพุธ เนื่องจากดาวพุธและดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำมาสถิตในราศีธาตุน้ำก็จะช่วยให้หลายสิ่งหลายอย่างกลับตัวได้ ฟื้นตัวได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงในจุดที่เกี่ยวข้องกับภาวะอารมณ์ ความกล้าพูดกล้าตัดสินใจของท่านมากเกินไป หรือว่าการชอบเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่น จนต้องเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหาได้ แต่จุดนี้ต้องบอกว่าดาวพระราหูได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์นะคะ เพราะนั้นดวงดาวเกิดความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องของความสำเร็จเพียงแต่ท่านจะต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนขยับขยายเดินทางทำความเข้าใจกับเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นำมาเป็นประสบการณ์ชีวิตจะสามารถทำให้ท่านผ่านพ้น ช่วงของเวลาในช่วงเวลานี้ได้ เรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี มีอะไรที่สอดแทรกอยู่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระเสาร์ พระเสาร์มาอยู่ในภพมรณะ ปัตตนิมรณะหมายถึงมีเกณฑ์เจอคู่ในแดนไกล คู่ในโซเชียลออนไลน์นะคะ มีเกณฑ์เจอคู่ที่อายุต่างกันมาก คู่ที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือมีความต่างกันในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ เกิดขึ้นได้ หรือบางคนมีคู่ก็ต้องเดินทาง หรือตัวท่านอาจจำเป็นจะต้องเดินทางอยู่คนละที่คนละถิ่นกัน แต่ตำแหน่งดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเรือน2เพราะนั้นถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่หากเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดเรื่องดีเกิดสิ่งดี และในช่วงรอบเดือนนี้ค่ะ ก็จะมีดาวอาทิตย์และดาวพระพุธซึ่งกลุ่มร่วมกันก็จะบ่งบอกว่าในลักษณะแบบนี้ท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครอง บางคนนะคะอาจมีเรื่องของการจะต้อง support การเงิน การต้องช่วยเหลือการเงิน ให้กับคู่ครองคนรักกับเรื่องของเหตุการณ์บางอย่าง เสียการเดินทางบางคนลักษณะนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมกัน การใช้จ่ายกับเหตุปัจจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของท่านและคู่ครองคนรักของท่านลักษณะแบบนี้นะคะ และอาจจะมีเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเช่นกัน เรียกว่าสอดแทรกเข้ามาทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ท่านอาจจะต้องพยุงประคองกันเข้าไว้ค่ะและดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ในภพเรือนปัตตนิของท่านในช่วงวันที่1ถึง13นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินบ่งบอกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักของท่านมีศักยภาพได้ดีในเรื่องของการหารายได้ มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ อาทิตย์จุลจักรอยู่ในภพปัตตนิเรียกว่าอาจมีเรื่องของการมีรายได้เข้ามา หรือบางคนมีเรื่องของการลงทุนเพิ่ม มีเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกรรมร่วมนะคะกับคู่ครองคนรักของท่านลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันกับบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปัญหาระหว่างท่านสองคน มีเกณฑ์ได้เคลียร์ใจกัน เรียกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ท่านจะได้มีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นี้ค่ะส่วนสถานะหัวใจเราใช้ดาวพระศุกร์ทาย ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดอยู่ในราศีมีน สถานะหัวใจฟูเลยค่ะ รอบระยะเวลานี้แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนความรักที่เข้ามา เรียกว่าเจ้าเสน่ห์ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากพุธและศุกร์กุมร่วมกันนะคะ หลังจากวันที่ 27 ต้องระมัดระวังพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร จะมีเรื่องของความรักความใคร่เข้ามานะคะศุกร์และราหูอาจจะเป็นเรื่องของการลุ่มหลงในเรื่องของกามารมณ์ได้นะคะ อาจมีเรื่องของคำพูดการเจรจาหรืออาจจะหมกมุ่นในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรักก็ได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจนะคะ จุดนี้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียความสุขเข้ามา แต่เรื่องของความลุ่มหลงก็อาจจะมีเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะนั้นไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดเป็นอย่างไรก็ตาม แยกแยะสติ แยกแยะเรื่องของสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ถูกต้องความดีความชั่วต่างๆ เรียกง่ายๆว่าท่านจะต้องอยู่ในเส้นของศีลธรรม และไม่ว่าดวงชะตาเป็นอย่างไร ท่านจะสามารถรอดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ หากใครที่ดวงชะตานะคะบอกตัวเองว่าดวงชะตาช่วงนี้ไม่ค่อยดี หรือว่าค่อนข้างดิ่งมาก ท่านจะต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง อย่าไปทำร้ายตัวเองด้วยการทับถมด้วยการบอกตัวเองซ้ำๆว่าเราล้มเหลวหรือว่าเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น หรือฉันทำได้แค่นี้แหละ เพราะนั้นเมื่อท่านบอกตัวเองซ้ำๆท่านก็จะรู้สึกแบบนั้น พยายามเติมกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็สู้ให้มากๆนะคะ ดาวพฤหัสทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนาของท่าน ยังคงให้คุณต่อดวงชะตาของท่านในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการได้รับลาภยศชื่อเสียงเงินทอง หรือแม้แต่เรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆ เข้ามาตามแต่พื้นดวงชะตารายบุคคลค่ะ ก็ขอให้เป็นอีกเดือนที่ท่านชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสุขมากๆนะคะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR code ด้านล่าง สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรียนกันแบบตัวต่อตัวติดต่อเข้ามาได้ค่ะ และดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร สนใจร่วมบริจาคสำหรับค่ายารักษาโรค ค่าอาหารก็สามารถร่วมบริจาคมาได้นะคะ ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จะเป็นบัญชีของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ